เฟี้ยงนะเจ้าเป็นอาหารชนิดหนึ่งซึ่งเหมือนเป็นวุ้นนะเจ้าเป็นเปิ้นฮ้องว่าวุ้นจากไม้ไผ่เนาะ เฟี้ยงนี่ในอดีตนะเจ้าเป็นอาหารที่ เจ้าใน เปิ้นฮ้องในในคุ้มในเมืองเนาะที่เปิ้นจะกินกันเจ้าเพราะว่ามันเป็นอาหารที่หายากปีหนึ่งจะมีเตื้อเดียวตอนที่หน้าหนาวต้องอันนะเจ้าเฟี้ยงนะเจ้ามันจะเป็นน้ำเลี้ยงของไม้ไผ่ที่เกิดจากตัว ด้วงนะเจ้าด้วงแมลงปีกแข็งเนี่ยไปเจาะเนาะมันก็กลายเป็น น้ำเลี้ยงที่เอาพอมันตกจากป้องต่างบนนะเจ้ามันก็จะไหลลงสู่ ตังลุ่มของมันพอเขาเทออกมามันจะตอนแรกมันจะเป็นเหลวก่อนนะเจ้าพอเทออกมามันจะกลายเป็นวุ้น รสชาติของเฟี้ยงนะเจ้าจะมีความหอมธรรมชาติของ ต้นไผ่เนาะแล้วก็มีรสชาติหวานหอมเจ้ากลิ่นเฟี้ยงนะเจ้าก็จะมีกลิ่นหอมธรรมชาติของไม้ไผ่นึกถึงเหมือนกับข้าวหลามนะเนาะจะมันจะกลิ่นหอม เหมือนกับกลิ่นของ ไผ่เยื่อไผ่ของข้าวหลามนะเจ้า และประโยชน์ของมันนะเจ้าก็มันเป็นอาหารที่เป็นมาจากธรรมชาติเนาะเพิ่นก็เชื่อว่าถ้าหากว่าเรากินของที่เป็นธรรมชาติก็ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นนะเจ้า ชาวบ้านของทางภาคเหนือนะเจ้าเพิ่นมีความเชื่อว่าของดีๆของใหม่ๆเนาะก็จะเอาไปทำตาลที่วัดเฟี้ยงก็เช่นกันนะเจ้าเป็นอาหารที่ดีของชาวบ้านซึ่งจะออกตรงช่วงประมาณตอนที่เดือนสี่เนาะซึ่งจะ ตรงกับตอนที่เรามีการตานข้าวจีข้าวหลามเขาก็จะเอาเฟี้ยงไปตานให้ตู้เจ้าตัวละจะทำให้ชาวบ้านนะเพิ่นภูมิใจเจ้าว่าได้ได้ตานของที่ดีที่สุดให้กับตู้เจ้าก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะเจ้า ส่วนประกอบในการ ซาเฟี้ยงนะเจ้าหรือว่ายำเฟี้ยงเนี่ยเนาะเพิ่นก็จะมีเครื่องแกงเหมือนของภาคเหนือนะเจ้าคือมีพริกห้าเกลือหอมเอามาตำเนาะมาคลุกด้วยกันเสร็จแล้วก็เอาเฟี้ยงเข้าไปคลุกนะเจ้าคลุกกับเครื่องแกงตรงนั้นแล้วก็โรยด้วย ต้นหอมผักจีผัก หอมเปาะอย่างก็ สะระแหน่นะเจ้าหอมดวนเนาะหอมผักไผ่หอมดวนเนี่ยเจ้า เจ้าสมัยก่อนนี่เฟี้ยงหายากเนาะเพราะว่าต้องรอจากดวงแต่สมัยเดียวชาวบ้านนะเพิ่นก็ได้คิดค้นวิธีเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะเจ้าโดยการที่เอามีดไปสับ สับตรงข้อของเกาไผ่ซึ่งสังเกตจากการที่ด้วงมันเจาะก็เลยทำให้ สามารถที่จะมีปริมาณของเฟี้ยงมากกว่าที่เขาจะรอธรรมชาติจากที่ด้วงเจาะอย่างเดียวเจ้า เจ้าเฟี้ยงเจ้าบ้านเพื่อจะมีวิธีในการนำออกจากป่านะเจ้าซึ่งเฟี้ยงนี่เขาจะเจ้าบ้านเพื่อจะไปเก็บตอนเช้ามืดอย่างเดียวเพราะว่าถ้าหากว่าเวลาสายเนาะขวายมาเนี่ยเฟี้ยงมันจะเป็นวุ้นนะเจ้าวิธีการของเจ้าบ้านก็คือเอากระบอกไม้ไผ่เนี่ยเจ้ามาปอกเปลือกให้ มันบางที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าน้ำเฟี้ยงที่อยู่ทางในกระบอกไม้ไผ่เนี่ยมันจะโดนความเย็นแล้วมันจะกลายเป็นวุ้นเจ้า